มื้อนี้น้องชายมาค่ะ อันช่วงนี้วันหยุด ก็เลยมากับหลานค่ะ มาตัดกิ่งไม้ให้ค่ะ เริ่มสิแปนได้พี่น้องบัดนี้ แม่น้อยอยู่ผู้เดียวแล้วมันฮกๆ เด้พี่น้อง มึงลาวเฮ็ดให้ ฟังทางพุ้นหลานชายค่ะ เบิ่งตอนแม่น้อยอยู่นั่นฮกๆ เด้พี่น้องหม่องนี้ เห็นบ่เครือยานางแดง ก็เอาลง เดี๋ยวสิปลูกใหม่